ลบไม่ทันแล้วจีน่าเดอะเฟซเอาจริง เมนอะไรไว้แคปหมดค่ะ อยู่เฉยๆก็งานเข้าถูกด่าไม่จบไม่สิ้นสักทีสำหรับนางแบบสาวจีน่าเดอะเฟซทำให้ล่าสุดถึงเวลาเอาจริง พวกเกรียนคีย์บอร์ดที่คอมเมนต์เอามัน เม้นกันสนุกปาก งานนี้ต้องจบที่มีดสอนอเท่านั้น โดยล่าสุดจีน่าออกมาฟาดแล้วพร้อมระบุว่าไม่ต้องรบกันตอนนี้ค่ะ แคปไว้หมดทุกข่าวและทุกคนตั้งแต่ข่าวแรกจนถึงข่าวนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ #รู้ไงไม่เท่ารู้งี้ รู้จริงให้ได้ก่อน พวกเม้นกันสนุกสนุกอะระวังกันดีๆนะ ระวังต้องเสียเงินเพราะคำพูดตัวเองกันด้วยนะคะ รู้ไงไม่เท่ารู้งี้ รู้จริงให้ได้ก่อน ทางนี้เธอยังได้โพสต์ผ่านสตอรี่ไอจีเพิ่มเติมว่าถึงเวลาที่เราต้องกลับมาจริงจังกับพวกเกรียนคีย์บอร์ดแล้วนะคะ พูดถึงได้แต่ขอให้รู้ความจริงเขาก่อน มาเจอกันหน่อยมิสสอดอแล้วเรามาเจอกัน